คุณครูสมพร เตรียมวงษ์ เกิดเมื่อวันที่ 17 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2502 ที่อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ จากวิทยาลัยครูกำแพงเพชร เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2522 ที่โรงเรียนบ้านบึงทับแรด อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร จากนั้นได้ย้ายมาโรงเรียนบ้านวังผา อำเภอแม่ระมาด เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ในปีพุทธศักราช 2528 ได้ย้ายมาโรงเรียนบ้านห้วยบง และได้กลับไปรับราชการที่โรงเรียนบ้านวังผาอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช 2532 ถึงปีพุทธศักราช 2550 คุณครูสมพรได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านคะเนจื้อ เมื่อวันที่ 3 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2550 จนถึงวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2558 ตลอดระยะเวลาอายุราชการของคุณครูสมพรนั้น คุณครูสมพรจะเป็นผู้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เอาใจใส่ในการสอนและอบรมบ่มนิสัยศิษย์เสมอมา เป็นผู้มีความรัก ความเมตตา ห่วงใยศิษย์ ดูแลให้ความช่วยเหลือด้วยความจริงใจ
สนธยา ฟ้า แดง สุรีร้อนแรงโรยอ่อนร้อนแสงมนมัว สากุณาเรียกหารังตัวชะนีเรียกหัว รัวเรารำกำสวน โอ้ชีวิตชีวิตจิตใจ มันหนาวเย็นเป็นไข้ ที่ไรที่ราบรวน สิ้นตะวันสวงสันจาบันรันจวนเห็นร่างพบร่างร่างนวลให้โหยหวนสวนเศร้า สิ้นแส ง สิ้นสีสโลกแดงแฝงแดนใจเรา สายยานเงือมเงา ลบรางสรางสลา จากห่วงหา พราวใจ ฟ้าแดง ฟ้าแดงผันแปรเปลี่ยนแปลงแปลงไป ตราบอาสันฉันยังฝันใฝ่ จูบแดนฟ้า อาลัยฝังรอยรักใครฝากเธอ สิ้น แสง สิ้นสีสโลกแดงแฝงแดนใจเรา สายยานเงือมเงา ลบรางสรางสลา จากห่วงหา พราวใจ ฟ้า แดง ฟ้าแดงผันแปรเปลี่ยนแปลงแปลงไป ตราบอาสันฉันยังฝันใฝ่ จูบแดนฟ้าอาลัยฝังรอยรักใครฝากเธอ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่งด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งบอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกัน และกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
เมื่อถึงเวลาที่ต้องการใช้ชีวิตตามความต้องการของคุณครูสมพร จึงมีความประสงค์ที่จะขอเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ตามอุปนิสัยส่วนตัวของท่าน คือมีความสมถะ เรียบง่าย ชอบวิถีชีวิตธรรมชาติ จึงจะสร้างความสุขแก่ชีวิตของท่านตลอดไป อย่างไรก็ตาม ความรัก ความผูกพัน ระหว่างพวกเราทุกคนกับคุณครูสมพร จะยังคงอยู่ตลอดไป ตราบนานเท่านาน